นี่เป็นปูจัมโบ้นะครับ ระวังฉุนนะพี่นะ โอ้ยแน่นเขาชอบ
น้ำต้องห่อให้เปิ้ลก่อนเดี๋ยวน้ำ นึกว่าจะไป
ไปให้พี่เขาเลยปู
ชอบหนีอ่ะ ที่จะมีแห้ง เก้าสิบบาทจะป้า น้ำหยิบทอนให้พี่ป้าหน่อยสิ
ฝากตรงนี้ไปเลยนะ ไว้ขอบคุณครับ
อย่างเงี้ยจะห้าสิบบาท ปูไซส์ใหญ่
สองร้อยเก้าสิบปูมาหนึ่งว่ะ
นี่ค่ะ เนี่ยไซส์ใหญ่ น้ำโต๊ะแปด อันนี้
เอาถุงงอกมาด้วยปูไปเอาถุงงอกมาปะ
มีน้ำไซส์เล็กสามสิบ
นี่โต๊ะพี่เขาเนี่ยแหละที่ใครกิน นี่ปูหนึ่งสองร้อยเก้า ไปเลยไปเอาน้ำมาเดี๋ยวพี่
ไซส์เล็กนี่จะสามสิบบาท ขายตามปูบะหมี่ก็ใส่เท่ากันก้อนนึง
ก็คือมีสามบาท เอ้ย
สามสิบ
คือมีสามสิบบาทเนี่ยกินบะหมี่ปูได้แล้ว
ค่ะ นี่ขายมานานแล้วนะก็ขายสามสิบบาท
สามสิบหกปี แม่โต๊ะที่เบเป็นบะหมี่ต้มยำโบหนึ่งแล้ว
อย่างนี้สมัยก่อนชามเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบเหมือนกันขายตั้งแต่สิบห้า
อ๋อ
สิบสองไหม
ครับ
สิบสองบาทแล้วก็สิบห้าแต่เมื่อก่อนก็คือเราไม่ได้ลดปริมาณหมี่นะเราลดปูลงเนี่ยนี่สามสิบขายตั้งแต่ห้าเจ็ด
ครับ
ไม่ได้ขึ้นราคาเลยสิบปีขอบคุณนะคะ
ครับ บะหมี่ปูชามนี้สามสิบบาท ดูนะฮะ ปูเขา ก็ถือว่า ราคาดี
มีเส้นมีเสา
บะหมี่แห้งปู
เอาเส้นมี
จะได้ปูชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วเขา ให้มาหลายชิ้นเลย เนี่ย เส้นแบบนี้ผมชอบมาก อืม ได้เลยไม่ต้องปรุง
ขอบคุณนะครับมาใหม่นะครับ
ด้วย เป็นอันเจ้ามีด้วย อันนี้เจ้าอี้ เนี่ยเอาน้ำ เนี่ยเอาน้ำ
สุดยอดครับ
เอาน้ำ